สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับนะ
อืม ครับ อาครับ
น่าจะเป็นพฤหัสสุดท้าย
ใช่ของเดือนนี้ใช่ๆจะหมดเดือนแล้ว
ของเดือนเมษาโอ้โหเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เหลืออีกแค่2วัน
ใช่ขึ้นเดือนใหม่
นะแล้วก็ กลางสัปดาห์ก็วันหยุดวันแรงงาน
อาวันแรงงานวันที่ 1
นะครับอาทิตย์หน้าก็มีฟันหลอนะครับนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อาจจะมีคนไปเที่ยวได้นะเพราะมันฟันหลอพอดี <laughs> จะทำงาน2วันแล้วก็หยุดแล้วก็หยุดยาวไปว่าไป
อา ใช่ๆลา ลาใช่ๆอะฮะ
อันนี้ก็ขอให้เที่ยวมีความสุขแล้วกันในวันแรงงานนะครับอาทิตย์หน้านะครับนะอันนี้กลับมาดูกันที่ตลาดหุ้นกันก่อนครับ
<chuckles> ครับ ครับ
ชั่วโมงนี้ก็บอกว่าตลาดหุ้นจริงๆถ้าถามผมว่าคนก็ยังพอที่จะมีความสุขอยู่นะเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังปิดบวกนะเป็นบวกวันที่3ต่อเนื่องนะครับวันที่ 4 สินะวันที่4 นะครับนะวันที่4แล้วที่ยังปิดบวกขึ้นมาต่อเนื่องนะครับนะก็แต่แน่นอนครับการบวกก็ดูแผ่วลงนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ วันที่ 4 ครับ อาครับ
อย่างเช้านี้เปิดมาโดนสาดขายก่อนเลยนะเพราะว่าภาพของเขาคือข้างนอกเขาไม่สดใสในเอเชียนะครับนะวันนี้ส่วนใหญ่จะอ่อนตัวลงนะครับนะก็คือขาย
ใช่ลงไปก่อน อา ครับ ขายทำกำไรใช่
กำไรนี่แหละนะเพราะขึ้นมาแรงนะครับนะเขาก็มีการสาดขายแล้วก็ตอนนี้เองหุ้นกลุ่ม
ครับ
tech ก็ผันผวน
ครับ
เคสเมื่อวานนี้ขึ้นมากลุ่ม tech วันนี้กลุ่ม tech ลงไปใหม่อะไรเงี้ยนะก็ผันผวนอยู่นะครับโดยเฉพาะอะไรตัว
โดน ครับ ครับ
Facebook
ใช่ใช่ครับอาครับ
Meta นะฮะที่เขาบอกว่าอะไรนะ earning ออกไปอาจจะไม่ได้ดูมี growth มีอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะครับนะ
อา ใช่ใช่ครับ
ก็โดนลงมาเลยนะครับในต่างก็ว่ามันไปนะครับนะแต่นี้เดี๋ยวต้องรอดูกันยาวๆไปยังไงนะครับนะแต่ผมว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันก็เป็นแค่กระแสนะอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มองภาพรวมตลาดช่วงนี้เองก็เลยถือว่าดูผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับนะแต่ตามครับเราถ้าเรามองกันในภาพรวมๆเนี่ยถือว่าไงเนี่ยถือว่าของเราเองก็น่าจะพอก้มแก้มนะ
ครับครับ ครับ ใช่ๆ
ด้วยเช้านี้เองก็ถือว่ายังปิดบวกได้นะครับนะแล้วก็แม้ว่าภาพรวมจะมีการขายอยู่แล้วก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมีขายอยู่นะครับ
อาครับ อาใช่ๆ เราก็มีย่อลงไป
แต่วันนี้ได้ตัว BH บำรุงราษฎร์
BH กับ Delta
เดลต้าของตัวค้ำเอาไว้นะครับแต่ว่า
2 ตัว ใช่
BH นี่ต้องบอกว่าโอ้โห
บวกแรงมากวันนี้
แหมอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ส่งของงบเลย
ใช่ๆงบออกมาดี
งบออกมาดีวิ่งกระฉูดเลยแต่
ใช่
ผมมองตรงนะไม่คิดว่าจะวิ่งแบบนี้
ครับ ใช่ขึ้นมาแรงมาก
นะ บวก20 กว่าบาทเกือบ
ใช่ 28บาท
บางช่วงไป30นะ
อาครับครับ
อะไรเงี้ยนะครับนะก็ถือว่าบวกได้แรงเหนือการคาดหมายนะครับนะแต่ก็ถือว่ามาถูกจังหวะ
ใช่ครับ ใช่
เพราะถ้าไม่มีมาก็ตลาดก็เหนื่อย
น่าจะลงเยอะกว่านี้
นะ วันนี้อาจจะลงนะครับนะเพราะว่ามี2ตัวมาช่วยค้ำไว้นะครับนะแต่เลยปิดที่
ใช่ๆครับ
1362.82 บวกไป
ครับ
1.72 วอลุ่มก็ 24,282 ล้านบาทนะครับนะส่วนของ
ครับ
Tfex ครับ
Tfex ก็ SET 50เมื่อเช้าเองก็เปิดมาก็ย่อลงไปก่อนนะก็เหมือนกับตลาดในภูมิภาคเรานะที่ปรับตัวลงกันแต่บ้านเราวันนี้ถือว่า แกร่งกว่าหลายๆตลาดในภูมิภาคเพราะว่าลงไปแล้วก็ลงไม่ลึกแล้วเด้งกลับขึ้นมานะฮะตอนปิดตลาดก็ยังยืนปิดในแดนบวกได้นะบวกไป 0.60 จุดปิดที่ 35 จุด 34 จุด ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่ตีบอกนะวันนี้ BH เนี่ยเป็นตัวค้ำนะฮะดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราเอาไว้เลยนะปิดตลาดเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่ 259 บาท นะฮะบวกขึ้นมา 28 บาท เมื่อเช้าไปทำจุดสูงสุดแถวๆ265 บาทเลยนะอันนี้ย่อลงมาแล้วนะก็ถือว่าบวกแรงเลย อันนี้ส่งจากเรื่องงบ แล้วก็ AOT เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวช่วยค้ำนะฮะขออภัยเดลต้าไม่ใช่ AOT เดลต้านะเดลต้า
AOT ย่อหน่อยนึง
AOT ย่อเดลต้านะบวกขึ้นมาปิดที่ 23 สลึงขออภัย 73 บาทสลึงนะฮะก็เป็น 2 ตัวหลักๆนะที่ค้ำดัชนี หุ้นบ้านเราเอาไว้นอกนั้นก็ตัวอื่นก็อาจจะมีบวกบ้างแต่บวกไม่เยอะนะแต่ตัว 2 ตัวนี้เนี่ยมันมีผลค่อนข้างเยอะ AOT แล้วก็เดลต้าขออภัย เดลต้ากับ BH 2 ตัวนะฮะที่ค้ำดัชนีไว้ค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวที่กดดัชนีลงมาก็เมื่อกี้AOT นะที่วันนี้กดตัวดัชนีลงมาเนี่ยฮะปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ 64 บาท แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งสผนะสผวันนี้ก็ยังย่ออยู่นะปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ 156 บาท 50 เมื่อกี้ผมเห็นประกาศงบออกมานะสผตัวไตรมาส
อืม
1 ของปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่างบมีกำไรแต่กำไรน้อยกว่าไตรมาส 1 ปีที่แล้วเล็กน้อยนะ
หรือส่งๆนะใช่ไหม
ใช่ก็ยังทรงๆอยู่นะฮะอาจจะย่อลงมาเล็กน้อยนะกำไรนะฮะแต่ก็ถือว่ากำไรก็ยังโอเคอยู่นะระดับหมื่นกว่าล้านนะฮะแล้วก็จะมีตัวปตทอีกตัวหนึ่งวันนี้ที่ย่อนะเนี่ยฮะปิดตลาดเช้าอยู่ที่ 33 บาท 75 สตางค์นะฮะก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมก็ถือว่า SET 50ก็ยังโอเคแหละนะฮะก็ยังยืนในแดนบวกได้แต่ผมห่วงอย่างหนึ่งก็คือบ่ายนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มั่นใจนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวมาแล้วว่าทาง
อืม ลดดอกเบี้ย
สมาคมธนาคารเขาประกาศลดดอกเบี้ย MRR นะฮะลดลงมา 0.25% เพื่อช่วยกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็น บุคคลธรรมดาหรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจ SME เนี่ยนะฮะที่อาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาก็มีการลดดอกเบี้ยตรงจุดนี้เนี่ยช่วยกลุ่มเปราะบางเหล่านี้นะฮะเห็นบอกว่าระยะเวลา 6 เดือนมั้งฮะ
อืม
นะฮะเดี๋ยวคงต้องดูกันว่าหุ้นในกลุ่มธนาคาร บ่ายนี้จะ react เกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงเพราะว่าดูราคาหุ้นหลายๆตัวในกลุ่มธนาคารเองก็ยังทรงๆอยู่นะอย่างเช่น SCB ก็ปิดตลาดเช้าอยู่ที่105 บาท BBL เมื่อเช้านี้ย่อลงมานะปิดอยู่ที่136 บาทนะส่วน KBank ก็ เนี่ยฮะยังทรงๆอยู่นะฮะปิดที่127 บาทเดี๋ยวต้องดูกันบ่ายนี้จะมีผลกับหุ้นในกลุ่มแบงค์หรือเปล่านะฮะถ้าหุ้นกลุ่มแบงค์โดนขายก็อาจจะไม่ดีต่อภาพรวมเหมือนกันนะครับนะประมาณนี้ฮะครับ
เอาละครับมาดูกันต่อนะวันนี้เองก็ถ้ามองตอนนี้ต่อหรือว่าภาคบ่ายนะฮะ
ครับ
ผมว่าก็ยังพอก้อมแก้มนะครับ
อ่าครับ
แต่เชื่อว่าคงไม่แรง
อ่าครับ
นะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเริ่มออกอาการคือแกว่งอยู่ในกรอบแคบนะครับบ่ายนี้ก็แนวโน้มเดิมนะคือได้แกว่งอยู่ในกรอบแคบนะครับ
ใช่ใช่ ครับฮะ ครับ
แต่เรายังลุ้นปิดบวกนะครับคือปิดบวกปิดนิดหน่อยได้ไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตลาดเองอย่างน้อยก็
อ่า ฮะ
ยังสามารถไต่ตัวสูงขึ้นนะครับช่วงนี้ต่างชาติอย่างน้อยคือเปิด
ฮะ
long อยู่นะครับนะสองวันหลังนี้มาเปิด
อาครับ
long อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะก็อาจจะเป็นสายไม่ว่าอาจจะมองเป็นการ cover ส่วนที่เขาขายมา
ครับ
short ก่อนหน้าหรือเปล่าครับนะแต่เราก็คือเปิดฝั่ง
อาครับฮะ
long ไว้ก่อนมันก็เป็นยังเป็นเชิงบวกกับจิตวิทยาตลาดอยู่นะครับนะ
อา ครับ ฮะครับ
มันก็เลยยังมองว่าตลาดก็ไม่ได้มีปัญหาเป็นปัญหาอะไรแล้วก็งบช่วงนี้เองออกในตัวออกมาก็โอเคอยู่นะครับนะ
ใช่อาครับ
งั้นถ้างบยังโอเคอยู่แล้วก็ยังคาดหวังได้อยู่แล้วก็ถ้ามองต่างชาติยังหวังว่าเขายังอย่างน้อยยังอยู่เนี่ยนะครับนะ
ครับฮะ
หุ้นมันก็น่าจะเขาประคองตัวไปได้อยู่นะครับนะแล้วเรื่องไหนต่างๆตลาดบอกเลยว่าข้างนอกที่เขาลงแรงขึ้นแรงเนี่ยเราไม่ต้องไปตกใจตามอะไรเขามากมายนะครับนะเพราะตอนนี้ก็ขึ้นมาแรงๆเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นเหมือนเขา
ครับ ครับ เราไม่ได้ขึ้นเหมือนเขาใช่
เราไม่ขึ้นเหมือนเขาต้องย้อนก่อนเราไม่ขึ้นเหมือนเขาเพราะเราไม่มี
ครับ ฮะ
product เหมือนเขา
อากลุ่ม Tech ใช่ไหมครับกลุ่ม
พูดตรงๆเลย เราไม่มีนะก็เล่นกับกลุ่ม
Tech อาครับ
tech กลุ่มอะไรก็ว่าไปแล้วเราไม่มีนะครับนะ
ใช่ ครับ
นั้นพอเขาตกช่วงหลังเนี่ยก็ตกด้วยหุ้นกลุ่มนี้นะครับนะแล้วก็การขายกำไรนะครับนะแล้วไม่ต้องแปลกใจขึ้นมายังไงก็ขายลงไปแบบนั้นก็เรื่องปกตินะครับนะ
ใช่ อา อา ครับใช่
งั้นในแง่บ้านเราเราไม่มีอยู่แล้วตอนขึ้นเราไม่ได้ขึ้นแบบเขาตอนลงเราจะลงแบบเขาทำไม
อา ครับ
อันนี้พูดแบบตรงๆนะฮะนะครับนะแล้วเราก็ไม่มีกลุ่ม
ครับ
tech ด้วยนะครับนะเราจะมีหุ้นกลุ่มพวกเดิมๆพวกแบงก์พวกพลังงานแล้วว่าไปครับแต่วันนี้เห็นชัดเจนนะว่ามีการขายสลับอยู่เช่นวันนี้เองกลุ่มแบงก์มีย่อลงก็อาจจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พลังงานวันนี้ก็ย่อลงนะครับนะแต่ได้ตัวของ
ครับ อาใช่ ครับครับ ใช่ๆ อา ใช่พลังงาน
BH กับตัวของ Delta มาช่วยค้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจริงแล้วมีตัวอื่นช่วยค้ำอยู่เหมือนกันหลายตัวนะครับนะแต่เรามองตัวหลักไว้ก่อนจะเห็นเลยว่าตลาดมันก็ยังพอก้มแก้ม
เดลต้าช่วย ใช่ครับ อาใช่ ครับ อา
คาดหวังเชิงบวกได้อยู่อย่าเพิ่งไปตกใจอะไรมากมายนะครับนะเราก็เลยมองว่าบาทนี้น่าจะ
ครับ
sideway ประคองตัวไปนะครับนะ
ครับ
ลงซื้อขึ้นขายเหมือนเดิมครับรับอยู่1355ต้าน1368นะครับนะ
ครับ
ส่วนของแนวตัวของหุ้นนะ มาตัว BF นิดหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้ถือว่าลงมาเป็น sideway จริงๆตัวนี้ไม่ถือเป็น sideway down นะเพราะว่าลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับเพียงช่วง
ครับ ครับ
short term เป็น sideway นะครับได้ออกข้างๆแล้วก็อาจจะมีโอกาสวนขึ้นมาแนวต้านตรงที่เรามองอยู่แถวบริเวณ
ครับ
11.5 นะครับนะถ้าผ่านได้มีสัญญาณซื้อแล้วก็จะออกจาก sideway down นะครับก็เลยมองซื้อเก็งกำไรนะครับนะอีกตัว
ครับ ครับ
BCH นะครับวันนี้เองก็ตัวหลักแน่นอนก็คือ BH มาแรงนะครับแล้วก็ตัวอะไรฮะอีกตัวคือ
ครับ
BDMS ก็มาอยู่เหมือนกันครับ
อาใช่ใช่ครับ
ส่วน BCH เองรู้สึกว่าก็มีปันผลให้ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ราคากลับมายืนเหนือเส้น
ครับ
moving 25 วันนะครับตัวเส้นสีแดงนี้นะครับถ้ายืนนี้นะถือว่าอย่างน้อยก็ลุ้นต่อแล้วฮะมองแนวต้านอยู่
ครับ
22.1 กับ 23.32 ที่นะครับนะเรียกว่าข้างบนนี้เปิดกว้างอยู่เหมือนกันนะครับเพราะ ปรับฐานออกมาก่อนแล้วนะครับนะเราก็เลยบอกซื้อเก็งกำไรสักตัว
อา
BCH เช่นกันนะครับส่วน
ครับฮะ
Tfex ตัวไหนฮะ
สำหรับ Tfex บ่ายนี้ SET 50ก็มองว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบต่อเนื่องนะ ก็แนวรับก็จะอยู่แถวๆบริเวณ830 จุดนะส่วนแนวต้านอยู่ที่840 จุดนะยังไงเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีบริเวณ840 จุดเนี่ยรอบนี้จะผ่านขึ้นมาได้หรือเปล่านะสำหรับตัว SET 50นะฮะส่วนตัว SET 50 Index Future Series M นะฮะ ปิดตลาดเมื่อเช้าก็อยู่ที่ 831.90 จุดนะก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะ ขออภัยลบเล็กน้อยลบไป 0.5 นะเราแนะนำให้ซื้อเอาไว้นะช่วงจังหวะที่ย่อลงมาก็เอาเป็นว่าใครเก็งกำไรตอนที่มันย่อลงมาเนี่ยด้วยการซื้อเนี่ยก็ ยังสามารถถือลุ้นต่อนะฮะก็คิดว่ายังสามารถเก็งฝั่งขาขึ้นได้นะแต่ upside มันก็เราไม่ได้มองไกลนะเรามองเป้าทำกำไรก็แถวๆ840แถวๆนั้นนะ840 845 จุดก็จะเป็นในส่วนของตัวเป้าทำกำไรจุดตัดขาดทุนอยู่แถวๆ823 จุด ส่วนตัว Single Stock Future นะตัวที่เราแนะนำเมื่อเช้าก็จะมีตัว KCE นะ Series M นะปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ 40 บาท 29 สตางค์นะฮะ ขยับขึ้นมา 39 สตางค์ตัวนี้เราแนะนำให้ซื้อไว้นะวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งนะ KCE ทั้งในส่วนของตัวหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยก็ไม่ได้ลงอะไรนะแล้วก็ยังปรับตัวขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นใครเปิด long ไว้ก็ถือไปก่อนนะฮะก็ยังมีลุ้นในเรื่องของการปรับตัวขึ้นได้อยู่นะส่วนเป้าทำกำไรแถวแถว41นะ41 41บาท50นะฮะจุดตัดขาดทุนอยู่แถวๆ39 บาท ส่วนค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่าอยู่นะฮะเนี่ยฮะ ล่าสุด อยู่ที่ 37 บาท 7 สตางค์อาจจะแข็งค่าเล็กน้อยจากเมื่อเช้านะเมื่อเช้าไปแถวแถว37 บาท 17 สตางค์เลยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากลับมาแข็งค่าเล็กน้อยนะก็เอาเป็นว่าในแง่ของแนวโน้มเงินบาทก็ยังน่าจะอ่อนค่าอยู่นะในช่วงนี้นะเพราะว่าดอลลาร์เองก็กลับมาแข็งค่าด้วยนะฮะจากประเด็นในเรื่องของการที่เฟด ยังอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยแล้วก็เดี๋ยวต้องดูกันในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐด้วยโดยเฉพาะตัวเลข GDP ไตรมาสแรกของสหรัฐจะประกาศในคืนนี้นะจะออกมาเป็นยังไงถ้าตัวเลขออกมาดีเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้ดอลลาร์แข็งค่าต่อนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อนะส่วนตัว USD Future Series M เนี่ยปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ 36 บาท 95 สตางค์เราแนะนำให้ซื้อไว้นะหรือว่าให้เปิด long ไว้ก็เอาเป็นว่ายังถือต่อนะสำหรับสถานะ long นะ ส่วนเป้าทำกำไรแถวๆ37 บาท 5 สตางค์แล้วก็ 37 บาท 15 สตางค์ส่วนราคาทองคำก็ ยัง ทรงๆอยู่นะยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากมายนะในช่วงนี้นะฮะล่าสุดอยู่ที่ 2,318 เหรียญต่อออนก็ ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามา หนุนราคานะฮะให้ปรับตัวขึ้นมาได้ถึงแม้ว่าจะพยายามจะดีดขึ้นมาอยู่นะแต่ถ้าสังเกตดูเนี่ยรอบนี้ช่วงนี้ดีดขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านแนวเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะขึ้นไปชนแนวเส้น 5 วัน 10 วันแล้วก็จะย่อลงมานะแล้วตอนนี้กำลังทดสอบแถวๆบริเวณเส้น 25 วันตอนนี้อยู่ที่ 2,300 เหรียญนะถ้าหลุดแนวเส้น 25 วันลงมาเนี่ยหรือที่บริเวณ 2,300 เหรียญต่อออนลงมาเนี่ยก็อาจจะลงไป ได้อีกนะอาจจะลงไปแถวๆ 2,250 ถึง 2,230 เหรียญต่อออนได้ก็ยังต้องระวังอยู่ในส่วนของตัว ราคาทองคำเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนนะฮะก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระวังส่วนราคาทองตลาด Tfex บ้านเรานะ Gold Online Future นะ Series M ปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ 344.20 นะฮะขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะจริงๆบวกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่วันนี้ก็ ช่วงเช้าเนี่ยก็เหลือบวกน้อยลงนะฮะเหลือบวก 2.1 นะฮะเราก็แนะนำให้ถือ short อยู่นะถือ short อยู่ก็คิดว่าช่วงนี้เล่นฝั่ง short ไปก่อนแล้วกันเล่นขาลงไปก่อน ส่วนเป้าทำกำไรก็แถวๆ 2,300 2,290 เดี๋ยวดูราคาทองคำแท่งในบ้านเราเล็กน้อย วันนี้ปรับตัวขึ้นนะฮะ ล่าสุดอยู่ที่ 40,750 บาท ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเงินบาทอ่อนนะมันก็เลยหนุนให้ราคาทองในบ้านเราเนี่ย ขึ้นมาได้ก็ต้องบอกว่าเงินบาทเนี่ยก็มีผลนะสำหรับราคาทองในบ้านเราถึงแม้ว่าราคาทองโลกอาจจะซึมๆทรงๆในช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนี่ยก็จะทำให้ตัวราคาทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยมันขยับขึ้นมาได้รวมถึงตัวราคา Gold Future ด้วยนะฮะ Gold Future เองวันนี้ก็บวกขึ้นมาเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ 40,930 บาทยังไงใครเทรดพวก Gold Future หรือทองคำแท่งก็แล้วแต่เนี่ยดูเงินบาทด้วยนะครับนะฮะประมาณนี้นะฮะ
ก็ดูนิดหนึ่งตัวนี้บาทอ่อนค้ำเงินค้ำทองไว้ครับนะไม่ยอมลงนะครับ
ใช่ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่ค้ำทองไว้ไม่ยอมลงนะ ใช่ฮะ
เอาครับไปดูข่าวสารนิดนึงครับวันนี้ทางด้านอย่างที่ทราบไปพูดไปแล้วคือประธานสมาคมแบงก์ไทยนะครับนะก็มีการเปิดเผยเรื่องของดอกเบี้ยนะ
ครับ ใช่ใช่ฮะ
ลดดอกเบี้ยลงมาลูกค้าชั้น ลูกดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดี MRR ครับ
ลูกค้า ใช่ MRR ครับ
0.25 เป็นเวลา6เดือน
ใช่ ครับ
ลูกค้าเปราะบางทั้ง SME แล้วก็ลูกค้าบุคคลนะครับนะก็6เดือนนั้น6เดือนก็เหมือนกับทำมาเพื่อประเมินก่อน
ใช่ใช่ฮะ ใช่
เผื่อดูว่ามัน work ไม่ work ไงก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับนะก็ว่าไปนะครับนะอีกอย่างคือนั่นคือทางด้านของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยว่ายอดส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปของไทยครับนะเดือนมีนาคมอยู่ที่
ใช่ ครับนะฮะ ครับ
95,089 คันลดลงไป 3.35% นะครับนะแต่มูลค่า
ครับ
ดีขึ้นนะมูลค่าอยู่ที่ 86,963.98 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมา 3.46 ส่งออกลดลงแต่
ครับ มูลค่าเพิ่มใช่ฮะ
มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับนะก็พอก้มแก้มนะ
ก็ยังดีฮะ
ว่ามูลค่า
ใช่
มันสูงขึ้นนะครับนะไม่ใช่ว่าส่งออกเยอะแต่มูลค่าลดลงอันนี้ไม่ค่อยดีอาจจะไม่ค่อยดีนะครับนะแล้วก็ไตรมาสแรกของปีนี้ก็อยู่ที่
ครับฮะ อ่าอ่าใช่ใช่ฮะ
270,525 คันครับลดลงไป 1.616% นะฮะแต่มูลค่าก็
ครับ
เพิ่มขึ้นมาอยู่ 9.01 นะครับอยู่ที่
ครับ
248,608.37 ล้านบาทนะครับนะก็เรียกว่าส่งออกปริมาณลดลงแต่มูลค่าเพิ่มขึ้น
ครับ อ่าใช่
ทั้งรายเดือนแล้วก็รายไตรมาสนะครับนะ
รายปีรายไตรมาสฮะ
อีกข่าวหนึ่งก็คือตัวด้านของ TPCH นะครับนะบอกแนวโน้มปี 67 ครับคาดว่าเติบโตต่อเนื่องครับนะ ตอนนี้เองเขามี COD ไฟฟ้าแล้วทั้งหมด 8 แห่งนะครับนะเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลแล้วก็โรงไฟชีวมวลนี่
ครับ
80 เมกะวัตต์และโรงไฟฟ้าขยะนะครับ 9.5 เมกะวัตต์นะครับนะแล้วก็ปีนี้ตั้งเป้าเติบโตรายได้เติบโตประมาณ 10% นะครับนะเขามีแผนเรียกว่าจะมีโรงไฟฟ้าเนี่ยตั้งเป้าไว้เนี่ยคือ ในประเทศเนี่ย150 เมกะวัตต์นะครับแบ่งเป็นชีวมวล 80 แล้วก็พลังงานขยะ 70 เมกะวัตต์นะครับนะแล้วก็พลังงานพวกเกี่ยวแสงอาทิตย์แล้วก็ลมในต่างประเทศอีก
ครับ
350 เมกะวัตต์ครับ
ครับ
รวมนี่ทั้งหมด 500 เมกะวัตต์ครับภายในปี 69 นี่คือเป้าหมายของเขานะครับเดี๋ยวก็ตามดูกันต่อไปนะครับนะแสดงว่าตัว
อา ครับครับ อา
CPC เองก็
อืม
มีเป้าหมายโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้ามองงี้นะครับนะ
ใช่ใช่ครับครับ
ส่วนทางด้านนักเศรษฐศาสตร์ครับเขาบอกว่าจีนปีนี้ฮะ GDP นะเขาคาดไว้ปี 67 นี้นะฮะ จะอยู่ที่ 4.8 นะจากเดิมมอง
อืม
4.6 นะก็ถือว่าปรับสูงขึ้นมานะขณะนี้เป้าหมายของรัฐบาลจีนมองไว้ที่
ครับ ดีขึ้น อา
5% นี่คือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะแต่ว่าตามว่าจีนทุกนี้ก็ต้องติดตามดูเพราะว่า
อืม อาครับครับ
เขาจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดหรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องตามดูกันไปนะครับนะแต่ว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่เป็นยาวิเศษนะ
ครับครับ ใช่ๆ
เขาพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจก็อยู่ว่าตอนที่หลังมาเรื่องอสังหาเรื่องเงินฝืด
อืม ใช่
CPI หดตัวเยอะอะไรเงี้ยนะก็ว่าไปครับนะ
ครับ ครับ
นั้นทุกอย่างก็ต้องเหมือนกับการทำแล้วก็ ถ้ามันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันดีกว่านะครับนะค่อยเป็นค่อยไปก็น่าจะดีอยู่นะครับนะเรื่องของจีนเขาเพราะเราอย่าลืมอย่างนะถ้าเกิดจีนเขาโอเค
อาครับ ครับ อา
เราโอเคด้วยนะเขาก็เป็นประเทศคู่ค้าเรานะฮะเอาไม่ต้องอะไรมากระหว่างนักท่องเที่ยวเขาอะ
ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ นักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวบ้านเรานะครับ
ก็เขามีเงินเขาสบายใจเขาก็มาไงถูกไหมฮะเราก็
อาใช่
happy ไปด้วยไม่ต้องพูดอะไรมากเอาตรงๆเลย
ครับ ครับ <chuckles>
ช่วงนี้เราก็ต้องบอกว่าหวังเขา
ใช่ครับ
นะ ก็ไม่หวังก็ไม่รู้จะหวังใครแล้วนะเราก็เหนื่อยเราอยู่เหมือนกันเพราะ
<chuckles> ใช่
ส่งออกเราก็
ไม่ค่อยโตเท่าไรใช่ครับ
ไม่ค่อยโตไม่ค่อยอะไร ก็หวังเรื่องท่องเที่ยวมาตัวช่วยนะครับนะ
ครับใช่
เอาว่าไปนะฮะแล้วก็วันนี้ตัวของหุ้นนะฮะ
ครับ
วันนี้ตัว BH อย่างที่บอกครับ259บวกไป28 บาทนะครับแล้วก็ตัว
ใช่
BDMS ครับ 28.5 บวก25 ตังค์ครับ BDMS นี่ต้องบอกเลยเป็นหุ้นตัวนี้เขาโนสนโนแคร์จริงนะ
ใช่ใช่ครับ
ใครจะยังไงเขาก็ไม่สนตลาดเอียงเอียงไงนั้นก็ไม่สนก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ยนะฮะนะครับในวันนี้เองก็ดูขนาด
ใช่ครับ
BDMS มา BH มาขนาดนี้ก็น่าจะวิ่งเกาะกระแสบ้าง
อาใช่ ใช่น่าจะขึ้นไปได้มากกว่านี้
บวกสลึงหนึ่งเอาไงครับ
บวกน้อยไปหน่อยนะครับ
จะอยู่แค่อย่างนี้นะ
<chuckles>
ครับแต่มันก็ดีอย่างเขาก็ไม่ตกลงมานะอะไรว่าไปนะครับนะ
ครับ อาครับอา ครับ
ส่วน KTB ครับ 16.3 นี่ลบบวกมา10 สตางค์บวก 10 สตางค์ครับแล้วก็ตัว
บวก10 ตังค์ ครับ
KBank ครับ127เสมอตัวแล้วก็ตัว CPO ครับ 57.75 บวกมา75 ตังค์ก็ rebound ต่อเนื่องนะครับนะก็แน่นอนตัวที่พระเอกก็คือตัว BH นะครับบวกไป
ครับ ครับ BH
1.68 เลยนะครับนะแล้วก็เดลต้าบวกมา
ใช่ครับ
1 บาทก็ 1 จุดนะครับนะแล้วก็
1 จุด ใช่
CPO 75 ตังค์ก็จุด54 Advance บวกบาท50 0.36 นะฮะก็จริงแล้วสัดส่วนก็ใกล้เคียงกันนะเพราะตัวถ่วงก็
ใช่
AOT ก็ตัวถ่วงอยู่เหมือนกัน
อากระจายกระจาย
กระจายลงมามีสผมีปตท
สผปตท
นะจริงๆแล้วถ้าถามผมนะถ้าจะดูว่าเซ็ตบ่ายจะบวกไม่บวกนะ
นะฮะ
ดู3ตัวล่างเนี่ย
อา
อย่างน้อย1ไม่ลงเพิ่ม
อา
2กระเตื้องมาหน่อยหนึ่ง
ใช่
ที่จะมาบวกได้ดีกว่า
ครับ
มาลุ้นกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมดูตลาดดู3ตัวที่เป็นตัวถ่วงตลาดเพราะตัวบนที่บวกผมว่าน่าจะยืนบวกมันได้แหละเพราะมันได้บวกเยอะ
อาครับ ครับ อา
คือเป็นตัว BS เองที่มันบวกแรงนะครับนะก็ว่าไปนะครับนะ
อาใช่ครับ ครับ
ครับมาดูคำถามกันดีกว่าฮะ
ครับ
วันนี้คำถามแรกคือตัว InTouch นะครับ บอกถือมานานแล้ว ติดอยู่ที่ไหนเนี่ย 67.25 ราคาทุนเขาบอกราคาทุนนะครับ
อ๋อก็แถวๆนี้เลยนะ ก็แถวนี้นะเพิ่งซื้อมา
ไม่แน่ใจเขาบอกเขาติดมานานแล้ว
ติดมานานแล้วอะเพราะดูราคาย้อนหลังมันก็ไม่ได้ลงมาแถวนี้นะ
เขาบอกอ๋อทุนเขาอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลย
อ๋อ ฮะก็เพิ่งซื้อมาฮะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
อ่า ฮะ
เพราะถ้าคุณติดมานานแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ต่ำกว่านี้ถูกไหมต้องแถวแวกนี้เอง
ใช่เพราะที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ลงมาแถวนี้เลย
นะครับนะ คือต้องบอกงี้ฮะ ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนมาก่อน
อ่า
แต่ถ้าคุณถือมาก่อนนะนานแล้วเนี่ย
อืมฮะ
ต้นทุนคุณไม่อยู่ตรงนี้แน่นอน
เพราะคุณได้ปันผล
ต่ำกว่านี้ปันผลได้เรื่อยๆนะครับนะก็จะปันผลต่อเนื่องมาตลอดสตัว
ใช่ฮะ
InTouch นะครับนะ
ครับ
และที่สำคัญคือถ้าหากว่ามา InTouch ไม่ขึ้นคุณต้องดู Advance
ฮะ
นะเพราะ InTouch เป็น holding นะครับนะเขาไม่มีธุรกรรมอะไรก็เป็น
ใช่
holding นะครับนะ
ไปถือหุ้นตัวอื่น
นั้นคำถามคือถ้า InTouch จะขึ้นได้ก็ต้องไว้ Advance มาก่อนนะครับแล้วเปิดว่า
อ่า
Advance ช่วงหลังราคาอยู่ข้างล่างนะครับนะมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับนะนั้นคำถามคือถ้าคุณเล่นแล้วไม่สบายใจคุณก็ขายออกไปนะครับนะเพราะบอกเลย
ใช่ใช่ ฮะ ครับ
InTouch เนี่ยจะขยับช่วงงบ
อ่าครับ
เขาเก็งปันผล
ใช่
หรือแค่เล่นกันนะครับช่วงนี้ไม่มีประเด็นปันผลก็จะอาจจะนิ่งๆไปสำหรับอินทัชไม่เช่นนั้นเองคุณอยากให้วิ่งคุณต้องไปลุ้น
อ่า อ่า ครับ
Advance ขึ้นแรงๆนะครับมันก็จะวิ่งตามขึ้นไปในตัวอินทัชนะครับนะ
แอดวานให้ขึ้นมา ฮะ ครับ
แล้วก็ BH นะครับ
แรงมาก
ว่าตามซื้อไหมเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะถ้าถามผมผมไม่เอา
มันค่อนข้างเสี่ยงเนาะ
แม่มันต้องบอกอย่างนี้มันขึ้นวันนี้ตั้ง30 กว่าบาทแล้วนะคุณจะไปซื้อต่อคำถามคือมันจะไปต่ออีกเท่าไหร่
ใช่ขึ้นมาเร็ว แรง มันก็ต้องมีแรงซื้อมาช่วยให้ราคามันขึ้นต่อใช่ไหม
ใช่ใช่นะครับนะคือมันบอกแล้วคือต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตัว BH เองจริงก่อนอันนี้มาเนี่ยเราก็เชียร์ซื้อมาก่อนนะเราเชียร์ซื้อตั้งแต่อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บนะ เนี่ย paper เรามีอยู่นะเราเชียร์ซื้อตั้งแต่ช่วงอยู่224นู่นนะ
ฮะ
ครับนะแต่ขึ้นมาจริงเราก็มองทยอยขายอยู่แล้วนะเล่นรอบซะเลยนะครับนะเจ้าตัว
ใช่ฮะ ครับ
BH นะครับก็ถือว่า จังหวะนี้ถ้าขึ้นแรงๆแล้วก็น่าจะล็อกขายทยอยขายแล้วเหลือลงมาค
ฮะ ครั่บ
อยว่ากันใหม่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับนะตัว
ฮะ
BH นะฮะแล้วก็เดลต้านะฮะ
ครับ
ก็ยังอยู่ในกรอบฮะ70 มารับได้อยู่75นะครับนะแล้วก็อะไร
ครับ
BBL นะฮะ
BBL
ตรงนี้ราคาดูซึมๆอันนี้ถ้าถามผมจริงๆแล้วผมมองถือนะ
ฮะ
แน่นอนอาจจะถูกกดดันจากเรื่องดอกเบี้ยที่ลดลงมานะครับนะแต่ผมเชื่อว่างั้นแต่เนี่ยกำไรแบงค์ที่เป็นไตรมาสละหมื่นล้านเนี่ยว่าเขาแข็งนะครับเนี่ย
ดอกเบี้ยใช่ใช่ คงไม่กระทบเท่าไหร่
ผมมองว่าแล้วจุด25มัน
คงไม่น่าจะกระทบ อ่า
ช่องกลุ่มนะครับนะและที่สำคัญคือตัวเขาเองเขาเป็นผู้ corporate ด้วย
อ่า
ลูกค้าฐานลูกค้าก็เป็น corporate นะครับ
เป็นบริษัทใหญ่ๆใช่ฮะ
ใหญ่ใช่ครับฐานลูกมันก็รู้กลุ่มกันนะครับนะแต่ก็เลยบอกนี้จริงๆแล้วน่าจะเหมือนกับถ้าคุณมีอยู่อย่าเพิ่งไปซีเรียส
ครับ ฮะ
คนถือไว้ก่อนครับ BBL นะครับนะ
ครับ
ก็รับมองแถวนี้นะฮะแถว135 132นะครับนะแล้วก็อะไรเอ่ย
ครับ
SAT ใช่ไหม
อ่าใช่ฮะสมบูรณ์แอดวานซ์
sideway เลยโอ้โหต้องบอกว่าช่วงหลังนี้หุ้นกลุ่มรถไม่มานะทั้ง2ตัวเลยทั้ง SAT ทั้ง
ใช่
AH นะครับไม่มานะครับนะแต่ก็ดีหน่อยว่าราคาก็ไม่ลงแล้วก็ออกข้างๆนะครับนะดูทรงนี้คงออกข้างๆนะฮะนะครับรับอยู่
ครับ ฮะ ครับ
16.4 นะฮะนะครับ
ฮะ
อันนี้คือผมมองถือนะเพราะผมว่ามันลงมาแล้วอะแล้วก็รอ
ครับ
rebound ดีกว่าเดี๋ยว rebound ขึ้นมาแล้วค่อยว่ากันจะขายตรงไหนนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ OSP
OSP ฮะโอสถสภา
ดีวันก่อนซึ่งกระดิกขึ้นมาแรงวันก่อนหน้า
วันนี้ก็ยังขึ้นอยู่
โอ้นี่ถือว่าแข็งรอบนี้มาดีมากเลยนะ
ใช่รอบนี้มาดีมาก ฮะ
ตอนนี้ถ้ามองนี่ก็นี่เส้นสีมาให้ 20.9 ครับแนวรับนะฮะสำหรับตัว
ฮะ
OSP ครับต้านมองมา
ครับ
22 แล้วก็ตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
ประมาณ22 23 บาทสองที่
ครับ
นะฮะสำหรับตัว OSP ฮะ
ครับ
ปตท GC นี่ไม่มานะ
GC
วันนี้คือกลุ่มปิโตโดนขายโอ้โหโดนเลย
GC แถบ ลงใช่วันนี้ลงมาหลายวันแล้ว
จริงๆนี้เราก็เชียร์ซื้อนะแต่ราคาผมไม่ไปนะ ก็ถือว่ากำลังลงมาฮะตอนนี้มองรับอยู่ 35.5 นะครับนะไม่ควรต่ำกว่านะฮะต้านมองอยู่ประมาณ 37.75 หรือ 38 บาทนะครับนะคือผู้งานคือถ้าย่อได้เรื่องปกติแต่ยังไม่ควรลงต่อมากถ้าลงต่อมากจะดูเป็นลบในสำหรับตัวปตท
ฮะ อ่าครับ
GC นะครับนะช่วงนี้ยังถือว่ายังอยู่เหนือแนวรับอยู่ก็ยังโฮดูหน่อยนะครับนะ
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็ XPG ครับ
XPG
นี่ก็ sideway นะ ขึ้นเป็น sideway แต่ตอนนี้เหวี่ยงหวือหวา ไม่รู้ตามเล่นประเด็นอะไรอยู่เหมือนกันตอนนี้มองรับอยู่แถวประมาณบาท2ตังค์นะบาท10ตังค์นะ
ฮะ ครับ
บาท10ตังค์ต้านอยู่บาท23 คือจริงๆวันนี้ควรจะยืนเหนือบาท10ตังค์ถ้ายืนได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับนะแต่บอกเลยใครเล่นวันนี้ต้องไวนิดนึงว่าหุ้นเขาเหวี่ยงค่อนข้างจะเร็ว
ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับนะส่วน BSRC
BSRC
โซ่เก่านะฮะ
ฮะ
ตัว sideway นะ
ฮะ
ช่วงนี้รู้สึกว่าดูกันนิดหนึ่งรู้สึกว่าตัวทางที่สุดตัวท็อปจะลงใช่ไหมนะครับ
ใช่ท็อปฮะ
อันนี้เองก็น่าจะเป็น sideway นะเหมือนกับรออะไรใหม่ๆมอง9บาทเป็นก่อนฐานเขานะฮะ
ครับ ฮะ
ก็เอาเป็นว่ายืน9บาทได้ก็ยังพอก้มแก้มนะฮะ
ครับ
ต่ำกว่า9บาทคือไม่เอาครับต้านมองแถวไหนต้านมองไปถึง9บาท60นะครับตัวของ
ฮะ ครับ
BSRC นะครับนะ
ครับแล้วก็มีโคโคโค่นะผมว่าขึ้นแรงลงแรงนะตัวนี้
ใช่ก่อนหน้านี้มาเล่นข่าวจีนนะฮะ
อ่า
พอมันธรรมชาติมันขึ้นจุดหนึ่งมันก็ถือว่าต้องมีการเทสลงมาเพราะคำถามคือมันไปต่อเรื่องอะไรต่อนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะก็เล่นข่าวกับเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนเฉยๆ
ใช่ใช่ อ่าครับ ใช่ ฮะ
ครับและยิ่งตอนนี้เองต้องบอกว่าจีนอาจจะเหลืออีกช็อตหนึ่งคืออาทิตย์หน้า
อ่า Golden Week
แต่จากนั้นไป แล้วอะไรก็ลิงวีแล้วก็อาจจะเริ่มหมดแล้วบ้านเราจะเข้าสู่ช่วง
อ่า Low Season
low season เพราะว่าหนึ่งหน้าฝน
ใช่ อ่า
สองนักเรียนเปิดเทอมแล้วอะไรว่าไปนะครับนะแล้วอากาศที่หุ้นมันจะวิ่งต่อก็อาจจะดูชะลอลงนะครับนะจังหวะนี้เองอย่างที่เราเคยพูดว่าผมเคยพูดว่าขึ้นมาอย่างนี้ผมมองขายรอบไปนะ
ใช่ใช่ฮะ ฮะ ฮะ
ไม่ไรช่วงนี้ลองมาก็ดูตรงนี้ฮะแถว 11.5 ครับไม่ควรต่ำกว่านะฮะโกโก้ฮะจริงๆถ้าถามผมว่าล็อกขายน่าสนใจกว่านะ
ครับ ฮะ อ่าถ้ามีกำไรก็ขายมาก่อน
นะครับ 11.5เนี่ยได้รับเขาแต่จริงล็อกขายไปก่อนแล้วก็ดีกว่านะผมว่ามันขึ้นมาเยอะ
นะฮะ ครับ อ่า ครับ
เดี๋ยวรอย่อมันไงแล้วค่อยว่าอีกทีดีกว่านะครับ
ครับหมดแล้วนะคำถามบ่ายนี้ครับ
นะครับโอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ